คลิปนี้สนับสนุนโดย Codashop
นะจ๊ะขอ Riven แบบ clean clean นะ สักเกม เกมนี้มาเล่นด้านบนนะครับ skin arcade เหมือนเดิม ใครที่อยากได้ skin สวยๆแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะ Codashop บริการเติมเงินดีๆชำระเงินได้หลายช่องทางที่สำคัญคือไว้ใจได้และถูกกว่าเติมเองครับ เนี่ยดู skin เฟี้ยวๆโอเค เกมนี้โอลาฟ คาตาลิน่านะครับ แล้วก็ลัก เสียดาย ถ้าไม่มีลักเนี่ย ผมน่าจะพริ้วอยู่เกมนี้ Riven นี่โดนตัวซีซีใส่นิดนึง ถ้าไม่มีซีซีนี่โคตรมันเลยนะตัวเนี้ย มา เกมนี้เราเจออาคารินะครับ เลเวลหนึ่งเนี่ย เราต้องไปดักละ ดัก ดักทุบอาคารินะครับ ในพุ่มนี้ ไปแบบไวๆด้วย ฟุบฟุบ อย่าเพิ่งเข้าพุ่มมา อย่าเพิ่งเข้าพุ่มมา
How should I proceed?
ฟุบปุ๊บ โอเค เราได้ดักพุ่มแล้วครับ อีกฝ่ายเจ็บอย่างแน่นอน ถ้ามันเข้ามาตรงนี้นะ อุ้ย
For those
โห มันวอร์ดว่ะ หลบ skill หนึ่งมันด้วย เฮ้ย นี่เชิงหนา ไม่ยอมเข้ามาเลยเว้ย
Must come to pass.
เชิงเชิงได้ เชิงได้
My spirit is not lost.
skill หนึ่งต่อไปสักทีหนึ่ง เจ็บเจ็บ เอาโดน creep ตี โดน creep ตีตายนะอย่างนั้นน่ะ อืมเอาดิ เจ็บอยู่อะ มีการบวกเหรอ มาดิ มาดิ ไป let's go let's go let's go หนึ่งคิวไป นอนนอนอนออุ้ยไม่โยนกลับมา ไป เอ้าลิซินโอเคอุ้ยรู้ damage โอเคได้บวกหนักได้บวกหนัก เอาแล้วผลักมาทางนี้ทำไมอะอาคาริมาก็ฆ่าผมดิผลักมาทางนี้ เฮ้ยช่วยก่อน โดดข้ามคือแบบสวยๆล็อกหลบไปอย่างพลิ้วๆโอ้โห ลีซินมันจะฆ่าผมวะ คือผมจะไปอีกทางนึงนี้
My hands are stained.
เกือบหาแล้ว ไปชิ้นแรก
How should I proceed?
ตามด้วยบูท เนี่ยผมว่าแค่สองชิ้นเนี่ย คือแบบ อันนี้ ไล่ทางต่อต้านละ เบิร์ดไม่ตาย ด้านบนเหลือนิดเดียวเองโอ้ยนิดเดียววู้วู้ฮู้
Spirit is not lost.
โอ้นิดเดียว เอง
For those who were lost.
จึงหนึ่งอุ้ยโอ้โหคาตาปั่นปั่นแห้ง โอ้โหปั่นแห้ง
Burdens of the past.
แอบตึงเล็กน้อย
They've crossed the line.
โอเคโอเคถอยมาก่อน
So long I've wandered.
โอ้ย เจ็บนะเฮ้ย มาดิ เจอคอมโบแบบ ไม่ทันแบบได้มองอะฮะ
The time
โอเคเราได้ตีป้อมนะ
I strike.
ตีป้อมก็ควรใช้ skill หนึ่งด้วยนะครับมันจะตีเร็วขึ้น
So long.
โอ้ป้อมยับอะ อุ้ยมาแล้ว มาแล้วโอ้โหคาตาปั่นยับ ปั่นแห้ง นึกว่าร้านซักผ้า ผมเคลียร์เองผมเคลียร์เอง
Choose your own path.
ผมเคลียร์เอง อีกเอ้ยอีกสามตัว สามตัวนอนๆโอ้โหไม่ได้วะต้องกลับวะ ถ้าอาคาริไปมังกรเราได้ป้อมแรกโอเคเราได้ป้อมแรก ผมไม่สู้นะเวลาไม่มี ulti ผมไม่อยากเล่นละผมลองมาหลายเกมแล้วว่า มันไม่มี ulti แล้วไปเล่นมันดูกาวอะ
They've crossed the
ดูเกลือมากเลย Riven ไม่มี ulti โอเคดึงอาคาริให้กลับมาโอเคอาคาริกลับมา กลับมาไม่ทันแล้วเพื่อน ป้อมแตกก่อนแล้วไอ้น้องอุ้ยไอ้นั่นยิงยิงไม่โดน
For those who were lost.
โอเครวยเละรวยเละ ไปต่อได้แล้วเนี่ย เอาไม่กลับมากันหรอ เอ็นนะไม่กลับมากันเอ็นนะรอเล่นรอเล่น ไม่ถึงเอ็นครับ เอาแต่ผมว่าได้ป้อมสองเนี่ย ก็ปล่อยมันดิให้มันเอาไปดิเราเอ็นบ้านเลยเนี่ย มาดิ combo combo ฮะ แต่ว่ามันได้เคลียร์คิดนิดนึงว่ะอะไร ได้เพจหนึ่งก็ยังดี ปุ๊บ อาคาริมา ไม่ มาดิ โอ้โหโอ้ยโอ้ยมันโทษทีน้อง skill พี่มันไกลอะ sorry baby สักหน่อยไม่ได้
Burdens of the past.
ว่าคารินี่โดนปั่นประสาทละโดนการเดินเกมไป จิตใจเขาห่วงเพื่อนมากไปฮะ โดนผมตีป้อมยับอะ เฮ้ยผมทันนะเนี่ย ติด speed อยู่ โอ้โหสวยมาก เอ้าโอ้โหมีแต่โอ้โหอะไรเนี่ยไม่ได้ฆ่าเลย
My hands
ใครสานี่ห่วงคิว เลือดตัวเองเหลือแบบจิ๊ดหนึ่งยังเข้า <laughs> ยังเข้ามา ทีนี้ไม่ตาย อ้าวขาตาครับ
My spirit is not lost.
โอเค ตอนนี้เราไล่ล่า ไล่ล่าอย่างเดียวครับแล้วมันเสียสองไอ้นี่ด้วยนี่สองแฟดอะ เราได้เนี่ย เจอดิเจอ โอเคเจอได้สวยครับ
The time for talk is over.
มีตัวซ้อนด้วยด้านบน โอ้โหแรงเกิน อ๋อผมออกการการเวทมาลืม ผมผมออกการเวทมาไงทั้งบูทนะครับแล้วก็ไอเทม แต่ใจอยากไปสร้างแบบไอตัวนี้คนป่า ป่าเถื่อน คนใจร้าย
My hands are stained.
นี่เราต้องสู้กับตัวนี้ครับ ค่อยสมน้ำสมเนื้อหน่อย สูสีหน่อย เห็นป่ะสูสีหน่อยแบบนี้ ไปไหน ไปไหนนี่ค่อยสูสีหน่อย ค่อยสูสีหน่อยอย่างนี้
The time
ประมือกันได้หน่อย
over.
กันเวทเต็มตัว แล้วก็ skill สามก็เป็นเกราะอีกอะ <laughs> damage อีกฝ่ายน่าจะไม่พอ โอ้สบายเลย สบายบือเลย ถ้ามีอันติ เออ ลืมบอกไป เวลาเราเลือกของกันใช่ไหมมันจะเลือกได้แค่สองชิ้น เอ้ย มันจะเลือกได้แค่ชิ้นเดียว คือถ้ากันเวทอ่ะ มันก็จะเป็นไอเทมชิ้นนี้นะครับ คือมอเนี่ย แต่ถ้าเป็นกันกายภาพอ่ะ ต้องเป็นมือแดง ทับกันไม่ได้ เลือกได้แค่อย่างเดียวนะ แต่เกมนี้เวทเยอะไง ผมเลยออกอันนี้
Belongs.
โอ้ยนี่ หาเรื่องหาเรื่อง ชักดาบละ ตายฟรีดิครับแบบนี้ โอเคได้อยู่ ได้อยู่ เดาผิด โอ้โห คิดว่ามันจะอยู่ด้านล่าง นั่งอยู่ด้านบน อย่างน้อยเราได้เล่นช็อตสุดท้ายก่อนที่มันจะยอมแพ้ไป Very good.